สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอ,องค์ขอยเองจิมจิลาคนเราในะออสเตรเลียคือเก่าเนาะถ้าว่าผู้ใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกําลังใจให้กันในเด้อก่อนจะหับสมคลิปสําหรับมื้อน,นี้คอยจะมาอัปเดตเรื่องวีซ่า,ออานักเรียนเ mm. ข้าหม่และเข้าดีก็คือว่าสําหรับผู้ใดที่เข้ามาในช่วงช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่19เดือน1ปี2 0 2 2หาวันที่19เดือน3ปี2 0 2 2ในผู้ใดกระามที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะสามารถเรียเรื่องหรือว่าขอเรื่องเอาเงินคืนค่าวีซ่าไดไถ้าว่าเขาจ่ายวีซ่าเต็มราคาเป็นบอกและถ้าว่าเขามาหอดประเทศนี้ในช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดสินะเขาก็จะสามารถ ขอเงินคืน630ดอลจากรัฐบาลในระยะเวลาเมื่อปีนี้เลยจะขอช่วงใดก็ได้จนถึงเดือน12ปีนี่เนาะสำหรับข้าวนี้ขอเอามาจากเพจไอจอนหรือว่าเจมิเกรชชันทีมและสำหรับผู้ใดที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะวีซ่านักเรียนก็คือว่าเป็นข่าวดีอีกข้าวนึงคือนักเรียนสามารถเฮดเวียกฟูลทามได้ เวียคพูดทำได้คือว่าเฮดเวียกโดยที่บูกจำกัดสัปโมงจากแต่เก้าทีอา่อ่าโซ่าวสมมงนะต่ออาทิตย์หรือว่าสี่สัปโมงต่อสองอาทิตย์นะก็คือว่าสามารถเฮดเวียกได้แบบเฮดเท่าไรก็ได้ตามใจเจ้าแบบว่าโบโบผิดกฎหมายนะเพราะว่าช่วงนี้นะมันขาดคนแบบว่าก็เจ้าต้องการให้คนเข้าแบบคนเข้ามาหลายก็เจ้าแบบว่าเลยปล่อยวีซ่านักเรียนเข้ามาถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะสำหรับคนที่อยากจะหาเงินหรือว่า อยากเซฟเงินหรือว่าอยากเซฟว่าอยากเก็บแต้มเก็บคะแนนในช่วงนี้ถ้าว่าผู้ใดที่แบบว่าอยากจะเอาความรู้บันนี้นะมามาอยู่ประเทศนี้ว่าสามารถขอพีเป็น P R ได้นะหรือว่าเป็นคนยนี่นะก็ต้องเฮ็ดเวียกและเก็แบคะแนนเพื่อขอเป็นคนยนี่นั่นแหละจากระยะเวลาแต่ก่อนบ่อหกปีก็จะเหลือ3ปีแบบว่ามันก็นจะแบบสั้นขึ้นนะเพราะว่าผู้ใดที่เรียนจบแล้วก็เอาความรู้วันนี้เนาะที่เขาเรียนมาน่ะ มาแบบว่าเป็นผลแบบว่าง่ายๆคือ่เอาข้อมู้ที่เราเรียนมานะมาโอยอดที่จะให้ได้เอาพอเป็นคนอยู่นี่ได้นะก็คือว่าสามารถเก็บแต้มเก็บแบบว่าให้ได้เวลามันมันมันสั้นขึ้นบอกง่ายๆเลยถือว่าเป็นข้อดีเนาะแต่ก็บอกว่ามันฉีแบบว่าหอดมือใดนะว่ากฎหมายนี่หอดมือดาเพราะว่าช่วงนี้คนปิดโควิดหลยแหละคุณต้องการแบบว่าก็จะต้องการคนนะ โดยให้ให้วีซ่านักเรียนแล้วก็ working and holiday นะสามารถเข้าประเทศนี really ้ได้แล้วก็ใเรียกแบบฟ l l time ได้แต่ว่ามันก็บ่ได้มีข้อดีเสมอไปนมันก็จะมีข้อเสียอันนึงก็คือว่าสาหรับใครคนที่แบบให้ได้เฮาแบบว่าเห็นเงินนะเห็นเงินแล้ออาจจะแบบว่าขี้ค้านเฮียนหรืออย่างก็ตามอันนี้ว่ากะมันมันมีหลายตค่อยคเบึ่งค่อยฟังมาหลายคนไหนส่วนหหา่ก็แล้วแต้ว่าผู้ใด จะสะดวกเฮียนแบบใดสินะลังคนกะมาเฮียนแท้กะมีมีหลายเลยแบบว่าลังคนแบบว่าเฮียนแล้วกะแบบบวตั้งใจเฮียนน,นะนะเพาง่ายเห็นเงินแล้วเขาก็ไปหาเงินสก้อนก่อนที่จะเฮียนจบเลสินะลังคนกะจ้างกันไปเฮียนกันยังมีเลยอันนี้นะจ้างกันไปเฮียนแทนแบบว่าไปไปเช็คซื้อแบบว่าซื้อที่ ไปนั่งเฮียนแทนนะบอก่ายๆแต่เจ้าของเฮียนแทนนะ้ๆเนี่ยไปไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าส่วนเรื่อย,ยกโบ,บมีแล้วเด๋ยนนี้ถ้าพ่ดแต่เก่าสินะกระเจ้าจับได้แล้วว่าเออมันโบมันคนเจ้าของนักเฮียนแท้สินะจ้างคนอื่นมาแทนกบมีแบบเนะี้ยแต่ว่าส่วนหลายจะบโบมีแล้วเด๋ยวนี้นะก็จะไปเฮียนแทน้แหละแต่ว่าเขาก็ต้องจัดการเวลาเขาให้ได้ว่าเออเขาเขามามาเฮียน แล้วก็ให้เรียกไปนําแ,แบบว่าเรียกมันก็เป็นการแบบว่าเป็นอาชีพเสริมนะไปให้แถวมีมออินข้มเข้ามาซื้อแต่ว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายหลักของเขาก็คือเขามาโดยวีซ่านักเรียนมาเป็นนักเรียนเขาก็ต้องเรียนเป็นหลักโอเคแล้วตัวที่สองมาต่อกันเลยก็คือว่า ก็มีหลายคนได้ถามค,ามค่อยเข้ามาว่าเออเจ้าคือว่าค่อยมาด้วยวีซ่านคือค่อยอยากไปเป็นค่อยอยากไปด้วยวีซ่านักเรียนนะค่อยเรียนจบอย่างอยจึงจะไปได้แล้วก็ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่จึงจะเด้วีซ่าผ่านเน่อสินะสำหรับค่อยๆจะมาตอบให้ฟังเลยน้องมือนน้เนาะก็คือว่าวีซ่านักเรียนนี่นะก่อนอื่นเลยถ้าว่าผู้ใดอยากจะมาด้วยวีซ่านักเรียนค่อยขอแนะนําว่าให้ ให้ศึกษารายละเอียดให้ดีๆเพราะว่าถ้าว่าอยากจะมาก็คือส่วนใหญ่ก็จะให้เอเจนต์แล่นให้กระไดนะเพราะามันจะสะดวกหลายถ้าเอเจนต์แล่นให้เพราะว่าเขาจะจะดิ้วราคากบโรงเงียดให้เราเขาจะจะเลือกหาหงเงียนให้เราสินะและกรุณาเลือกองเ,งเ,นะกเอเจนต์ดีๆเพราะว่าถ้าว่าเอเจนต์ดีเขาก็็ดให้ชีวิตเราดีแล้วก็ง่ายขึ้นไปอีกหลายเลยถ้าว่าเอเจนต์บดีกะก็ เสียเวลานะแบบยุ่งสมองว่าง่ายๆแนะนําให้เลือกเอเจนต์ดีๆส่วนหลายคนลาวมากอะมีเอเจนต์ของของบ้านเราเลยก็มีไดไดอยู่อยู่ลาวนะและ้วก็ของคนไทยก็มีพวกคนไทยก็จ้ะก,ก็ให้ได้ไให้ได้ได้เลยแต่ว่าคนไทยก็จาเขาบอกบอกเข้าใจกันง่ายบอสันสะสำหรับคนที่อยากจะมาดูว,วิชาหนังหรีนเนาะหล,ลักๆเลยคือสำหรับ คนที่จะมาคือว่ามี2ออย่างเนาะคือมาด้วยทุนตนเองไม่ว่าสนับสนุนตนเองมานะสปอร์ตตนเองมาและตัวที่2คือทืนรัฐบาลเอาเอา,เอาตัวง่ายๆก็เนาะกระโบกะง่ายหละแต่ว่ามันจะสั้นดีก็คือว่าหนึ่งมาด้วยทืนรัฐบาลคือเขาต้องเป็นคนที่เฮียนังสือเก่งอิลี่จังมาได้แบบว่าเก่งนะและ อายุกันแล้วแต่เงื่อนไขที่กเจากาหนดเน,นอะอาจจะเียนจบมเจ็ดหรือเียนจบปริญญาตรีอย่างนีเนะจะสามารถมาได้แล้วกัการติดตามข่าวสารแน่นติดตามจากส่วนหลายค่อยเห็นเนยยูเพจเฟซบุ๊กอะไสินะแล้วก็จะ,จะมักแชร์ลงมาเรื่อยๆว่าเออมีทื่นไปประเทศนั้นไปประเทศนี้จะบ่มีเพียงแต่มาออสเตรเลียไปเมกาไปอังกฤษไปฝรั่งไปญี่ปุ่นแบบอ่งนะก็ไปมีตลอดหรือว่าไปแลกเปลี่ยนแค่ช่วงสั้นๆก็มีขึ้นกัน ช่วงสั้นๆหมายถึงว่าเปยอาจจะเป็นแบบอสองอาทิตย์เดือนหนึ่งสามเดือนแบบซีหนากจะมีตลอดไดคือค้อเห็นนะเพราะตว้อว่าตอนขาอเียนหนังสือนะคนก็มักไปคือกันมักไปว่าไปไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างเกี่ยวกับประเทศเฮากับต่างประเทศนี่สินะคนมักไปได้เพราจะเห็นเฮาได้คอนเนคชันใหม่ๆไ,ไ,ได้ความรู้ใหม่ๆได้มูม่ใหม,ม่แบบนีนี่มันจะมีโอกาสหลายกวัวคนที่บุเฮ็ดอย่างเลยว่าง่าย สำหรับอายุคือเพื่อนจะกำหนดมาให้ว่าเออเงินไข่เฮาจะมีอย่างนี้แน่ๆอายุเท่าใดเฮียนจบยังคือค่อยบอกแหละแต่ส่วนใหญ่นะถ้าว่าเฮียนแบบว่าต่ำกว่าปริญญาตีเนาะเพื่อนก็จะคำจะกำหนดอายุแน่แต่ถ้าว่าไปเฮียนมาเออมาเฮียนปริญญาโทนะบอกว่าจะเป็นสามสิบสามสิบสี่สิบอย่างนีนะคนก็เห็นมาได้อยู่ได้แนะนำเลยคือว่าต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆแล้วก็เรียนเก่งๆแหละก็จะสามารถ ไปส่งเอาทืนได้นะโอเคจบเนาะสำหรับตัวที่ว่ามาด้วยทึนหลักของรัฐบาลแบบว่ารัฐบาลซัพพอร์ตอย่างทุกอย่างเลยทุกอย่างอหลีได้หลักตะเต่มหอดพี่เลยค่าที่พักค่าแบบว่ามาฮงแฮมค่ายนค่าอย่างแบบว่าเพิ่นจะซัพพอร์ตเมื่อถนะเวลา,าได้เงินเงินของเงินรัฐบาลให้ท,ทุกทุกสองอาทิตย์หรือทุกเดือนประมาณนี้แหละก็จะได้ได้เงินอีก นอกจากจะมาเฮียนแล้วละครยังได้เงินอีกแบบว่าบริจกทงตัวเองนะถ้าว่าอยากได้นองเน,อน,นี่ยน,นะก็มีตไปหาเพิ่มสําหรับมานักเฮียนที่มาด้วยทุนตนเองหรือว่าสนับสนุนตนเองทุกอย่างเลยเนาะนับตแต่ออกจากบ้านก็คือว่าถ้าว่าผู้ใดคิดจะอยากมาทุนนี้นะเนื่องเลยก็คือต้องมีเงินหลายพอเพราะว่าถ้าว่าอยากจะมาเฮียนตักประเทศก็คือว่าจะเป็นนักเฮียนอินเตอร์มาเฮียนย่ประเทศนี้ หลักๆเลยคือต้องมีเงินแล,และเงินไขก็คือว่าแล้วแต่จ้าว่าจะจะสะดวกมาตอนใดอายุซ้าใดหรือว่ามาโดนปันใดสินะกาส่วนหลายเนาะค่อยเห็นนะกันแล้วแต่ว่าเขาสะดวกมาตอนใดเพราะว่าบางคนก็นมาส่งอายุสิบสี่สิบห้าสิบหกปีสินะมาแล้วก็ถ้าว่าอยากจะมาผู้เดียวก็ไไ้หรือว่ามากับมู่หรือมากับอ้ายกับเอื้อย อย่างกะเล้ยเต้นนะถ้าว่าผู้ใดมีพี่น้องอย่างคนหูวจักอย่างยุนี่มันก็นจะเป็นการดีกว่าถ้าว่าเขามาด้วยตนเองมาแบบมาผู้ดเดียวนะถ้าคิดว่าเขาเบิงตนเองได้แล้วพ่อแม่อยากให้เขามาเฮียนสินะก็โอเคถ้าว่าเขาพิดชอบตนเองได้นะ,ด,ะด,ดูแลตัวเองได้ในเลยดับนึกและคนที่จะสามารถซัพพอร์ตเขามาประเทศนี้ได้นะส่วนใหญ่ก็จะมีพ่อมีแม่มีอายเอ้ยน้องเขาที่ว่าเป็น เป็นน้ำสกุลเดียวกันบอกก็ม่เน้ำสกุลเป็นสายเลือดเดียวกันแบบว่าคนที่สนิทสนมกับเพาอีหลีแ,ลแท้ๆที่แบบอยากจะซัพพอร์ตเขามาอีหลีแบบคล้ายๆว่าคุณไกซีท์ฮอล์นะจะสามารถซัพพอร์ตเขาได้ดีสําหรับถามว่ามีเงินเท่าใดจ,จังสามารถมาเรียนโตต่างประเทศได้ประมาณสามชิปพันด่ลน up ห้าชิปพันอย่างกาแล้วเต้นนะมันขึ้นกับว่าเาจะมาเฮียนโดนปันใดพร้อมใดการมีเงินแบบว่า แบบว่าเป็นแบบว่าโชว์ในแันชีแบบโชว์สเตทเมนต์ให้กันก็จะเวิร์กนะว่าเขามีเงินหลายพอที่จะจ่ายค่าเทอมค่าที่พักค่ายุคค่ากินเราในช่วงระยะเวลาที่เราจะมาเยือนย่ประเทศนี้ได้นะก็ประมาณนันเละประมาณนั้นแหละเนาะว่าทุกอย่างมันแพงในของอยู่ประเทศนี้นะแล้วก็แบบว่าค่าที่พักนะส่วนหลายแพงๆในค่าเช่าบ้านนะ ค่ะถ้าว่าจะอยู่ในเมืองเนี่ยก็ประมาณ400-500แบบประปิดอาพาร์ตเมนต์มีแค่2ห้องนอน1ห้องน้ำสินะต่ออาทิตย์นะแพงไหนเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะต้องต้องมีเงินแหลจังมาเฮียนได้นะลักๆเลยส่วนความหูความอย่างกะเขาก็ไม่เฮียนอะอย่าเอายูพี แต่ถ้าว่าผู้ใหที่อยากจะประหยัดเงินคอยแนะนําว่าให้เรียนภาษาอังกฤษมาแต่บ้านเฮาและเรียนจบมเจหรือว่าจบมัธยมมาแต่บ้านเฮา่ะมันจะเป็นการเซฟเงินหลายกว่าเพราะว่าถ้าว่าเฮามาเรียนอยู่พี่เีนบอกอ่ามาเรียนช่วง15-16ปีมันก็แค่เรียนจบไฮสคูลก็จะบบได้อย่างหลายปันไดถ้าว่าจะจบแค่ไฮสคูลู่ประเทศนี้บ่มีอย่างเลยได้บบม,มีอย่างเลยแบบบ่ได้อย่างเลยแบบก็ได้ภาษาอังกฤษแหละแต่เจจะสามารถเอาวัน ความูที่เจ้าเรียนมาเนี่ยก็ไปต่อ,อยอดนเหียนเหียนยูนิเวอร์ซิตี้ได้แต่ถ้าว่าผู้ใดที่อยากจะไปว่าบุยอยากเสียเวลาหลายหรือปบบบยอยากเสียเงินหลายใช่นะ่ะการเหียนจบม .7 เจหรือว่าจบมัธยมมาแต่บ้านเฮาเลยแล้วก็หรือว่าจบปริญญาตรีมาก็ได้จบปริญญาตากกร,รีญญตเฮาแค่เอาไปประกาศเฮาที่เฮาจบอย่างมานะ่ะมาเป็นภาษาอังกฤษแต่ค่อยคิดว่าเหียนจบปร,ริญญาตรีมันน่าจะมีอา่าแบบว่าไปไปประกาศเฮานะ่ะ เป็นนั้นมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วว่ถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษเลวก,ก็ขาต้องแปลสินะก็เอามาเลยและเขาแข้มมาเสงเอา i อเอลปว่ามาวัดระดะระับภาษาอังกฤษฮอนะให้ได้คะแนนสูงๆประมาณ6กหรือเจถ้าว่าอยากจะเห,เห็นอันสูงๆนะก็ประมาณเจเลยแปว่าเงียนเนิร์ดเงียนอย่างที่เราจะสามารถโตอยอดขอเป็นคนยุนีได้นะหรือว่าแอพพลายขอเป็นสัญชาติเป็นพลเมืองอย่างใดอยู่ประเทศนี้เลยนะก็ฮอคสตงแปลว่า จบมาแต่พุ่นนะจังปุเชเวลาแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษมาแล้วก็เอาไปวัดระดับภาษาอังกฤษเ่ธธาหน่แล้วก็ไปประกาศเ่า,ามาแล้วก็เข้ายูนีได้เลยแบบเราจะ่ต้องเสียงเงินแล้วก็เสียเวลาหลายถ้าว่าผู้ใดที่อยากมาแบบนี้่อยกะแนะนําแบบนี้คือกันโอเคเนาะพวกแกาสำหรับมือนีกะมีประมาณนี้แหละวิชานณะ์เฮียนถ้าว่าผู้ใดที่อยากจะมากะคอยแนะนําเลยให้เหรียนภาษาอังกฤษหลายหลายเลยหลายเลยบอกเลนว่าอยากจะมีเรียนภาษาอังกฤษอยูย่ประเทศนี้ใช่ไหม ล้มันจะเสียเวลาหลายแล้วก็เสียเงินหลายถ้าว่าผู้ใดมีเงินกับเรื่องของเจ้าสินะกะบ,บุกเป็นยังถ้าว่าอยากมาเอาประสบการณ์แต่ยังน้อยกันดีคือการถ้าว่าผู้ใดมีเงินอันนี้เราว่าผู้ใดว่าอยากเซฟเงินกับเรื่องอีกเรื่อง,องนึงสินะเพราะ่าดเทอมมันแพงๆเลยแค่อยากจะมีเียนภาษากฤษซืนะ่อน่ะเพราะแค่ภาษากฤษซื่อไหบอกว่าเจ้าจะภาษาเริร่มคิดเริ่มต้นอย่างสินะเพราะมาณห้าพันตบตบเทอมบ่ตวปีบ่ ตัวเทอมคือว่าหลานเฮียนเฮียนอย่าง่งเฮียนไฮสคูลนะแบบปีหนึ่งแบบปีหนึ่งประมาณหมื่นด่อนขนาดตัวปีหรือว่าตัวเทอมว่าอ๋อขอตัวจิ้วิแต่ว่ามันแพงว่าง่ายๆโอเคสำหรับมือนี้กะก็มีเท่านนี้แหละพวก้าวิชาตนังเฮียนที่คอยจะมาบอกให้ฟังถ้าบุรคิอยากจะมาประเทศนี้กะ ติดตามคอยแนะนําก็ได้และผู้ใดที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สําหรับผู้อื่นแต่กลตัวตัวเองคือระบผบ้ปลายกันน้อยสินะก็ะจะกะักรุณาแชร์คลิปนี้ออกไปคนอื่นหัจักนํากันเด้อก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกาลังใ,ใจกันเด้อแต่อยห้ค่อยเฮ็ดคลิปอย่างเกี่ยวกับประเทศนี้เพราะว่าจะเฮ็ดอย่างไปใส่หรือว่าทำอย่างเกี่ยวกับประเทศนี้เดี๋ยวคอมเมนต์อยู่ทางลุมนี้เด้อเดี๋ยวเขาจะมาตอบให้แล้วเขาจะเฮ็ดคลิปให้ฟังอีก ขอแใรหลายๆที่เพิ่งคลิปนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามการเป็นกำลังใจให้กันเเด้อโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบบี้เบบี้มาเบบี้เถตาทุเป็นบลูทุไว้ปอหงายทุไวทุไวทุไวทุทุมาตอนจบอันนี้ก็ได้โอเค โอเคบายบายไหมบายบายทีทาบายเป่าบายบายท e x ยู l i ค See ท o u ยู x t ค l i p บายบายม่เหม็นพี่จงอ่ะนะ